ผมจะต้องหยุดเดินเพราะเสียงนั้นอยู่ที่ด้านหลังของผมครับ เสียงมันไม่ได้ดังมากพอที่จะสามารถทำให้ผมตกใจได้ แต่ว่ามันใกล้พอที่ผมจะรู้ตัวว่าผมไม่ควรอยู่ที่ตรงนี้อีกแล้ว เสียงนั้นมันคล้ายกับเสียงโลหะครับที่มันเสียดสีกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็เงียบไปเลย พอหลังจากที่ผมหันกลับไปดู ทางเดินมันก็ว่างเปล่า ไม่มีเงาของผู้คน ไม่มีอะไรที่มันขยับได้ ประตูทุกบานอยู่ในตำแหน่งเดิม ผมยืนฟังต่ออีกเพียงแค่ไม่กี่วินาที เสียงเงียบสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยกับเมื่อกี้ และเหตุผลเดียวที่ผมยังไม่หนีออกมา เพราะว่าถ้าหากผมแค่ได้ยินเสียงนั้นจากในอาคารเก่าที่มันควรเกิดขึ้นได้แบบซ้ำๆ หรือว่าอย่างน้อยผมควรที่จะเห็นอะไรบ้าง แต่ว่ามันมีสิ่งที่เกิดขึ้นที่มันมาและหายหายไปโดยตลอด เหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันอยากให้ผมรับรู้ว่ามันอยู่ในบริเวณแถวนั้นครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะเล่าต่อ ผมจะต้องขอย้อนเล่ากลับไปก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงครับ เพราะว่าผมได้เดินเข้ามาในสถานที่ที่แห่งหนึ่ง เพราะผมตั้งใจที่จะสำรวจในพื้นที่บริเวณนี้ และด้วยเจตนาของผมคือไม่ได้อยากที่จะไปลองของด้วยนะครับ และไม่ได้เข้าไปเพราะคิดว่ามันมีอะไรที่มันผิดปกติ แต่เพียงเพราะว่ามันคือสถานที่ที่มีข้อมูลที่มันไม่ตรงกัน เพราะว่าบางที่ที่มันปิดไปตั้งนานแล้ว และก็สำหรับบางที่ที่ยังมีการดูแลอยู่ต่อเป็นช่วงๆ แม้ว่าจะไม่มีป้ายห้าม และก็ไม่มีรั้วครับ และก็ไม่มีใครบอกว่าการที่จะเดินเข้าไปดูในช่วงกลางวัน มันเป็นเรื่องที่ผิด ผมได้ยินคำพูดแบบกำกวมครับ คำพูดเหล่านี้มักจะพูดแบบซ้ำๆกัน ที่นี่มันก็เข้าได้นะ ไม่เห็นมีอะไรเลย คนก่อนๆเข้าไปก็ดูได้ ไม่เห็นจะมีอะไรทั้งนั้น แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ได้ไม่นานครับ และก็ไม่ได้มีใครบอกว่ามันอันตรายหรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งด้วย ผมเลยตั้งใจที่จะเข้าไปดูเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เดินดูเพื่อเก็บรายละเอียดแล้วออกมา จากนั้นผมไม่คิดที่ผมจะเข้าไปอีกเลย และก็ใช้เวลาไม่นานด้วยครับ วันนี้ช่วงบ่ายแสงยังแรงพอที่ผมจะสามารถเห็นรายละเอียดได้ครับ ส่วนเหตุผลนี่มันง่ายมากๆ เพราะผมต้องการที่จะเก็บทุกรายละเอียดที่ผมสามารถเก็บเข้าไปได้ กำแพงสูงเสียงตัดออกจากด้านนอกแทบทั้งหมดเลย ตั้งแต่ที่ผมเดินเข้าไปในก้าวแรกครับ ผมรู้สึกได้โดยทันทีว่าที่นี่มันไม่ใช่สถานที่ที่เราจะสามารถเดินผ่านไปเฉยๆได้ เพราะว่าเสียงฝีเท้าของผมนั้นมันดังผิดปกติและดังกว่าชัดเจนมากๆ เสียงลมหายใจของตัวเอง ผมมีความรู้สึกว่ามันใกล้หูของผมซะเหลือเกิน ทั้งที่ผมไม่ได้ตื่นเต้นด้วยนะ ผมบอกกับตัวเองว่าที่นี่มันคือผลงานของสถาปัตยกรรม เพราะว่ามันมีทั้งกำแพงและมีอาคารเก่า ทางเดินที่ยาว ทุกอย่างถูกออกแบบมาแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่ต้น จากนั้นผมเลยได้เดินต่อไปครับ เดินแบบไม่ได้เร่งรีบด้วยนะ เพราะตั้งใจว่าใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่นาทีเท่านั้น สิ่งผิดปกติครั้งแรกครับ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่ผมเดินเข้าไปเพียงไม่นาน แล้วสิ่งที่ผมได้เจอนั่นคือเสียงเรียกชื่อของผมครับ ครั้งเดียวแบบเบาๆแล้วหายไปเลยครับ ซึ่งผมไม่สามารถรู้ได้ว่ามันมาจากทิศทางไหนกันแน่ ผมเลยหยุดเดินทันที และหันไปมองตามสัญชาตญาณที่คิดว่าเสียงมันน่าจะมาจากทางนั้น แต่ว่าทางเดินมันว่างครับ ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวด้วย แล้วเสียงหายไปเลย ดังนั้นผมเลยยืนอยู่ตรงนั้นสักพัก เพื่อที่ต้องการจะพยายามหาคำตอบว่ามันคือเสียงสะท้อนจากข้างนอกหรือไม่ หรือว่าอาจจะเป็นเสียงที่มันเพี้ยนไปจากโครงสร้างที่มันเก่า สมองของผมอาจจะเพิ่มเติมชื่อของผมเนี่ยเข้าไปเองด้วยก็ได้ ผมเลือกที่จะเชื่อเหตุผลนั้นครับ เพราะว่ามันยังสามารถทำให้ผมเดินต่อไปได้ และเพราะถ้ามันเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ผมไม่มีอะไรที่ผมจะต้องไปใส่ใจมันมากนักก็ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นาน เสียงผิดปกติเกิดขึ้นครั้งที่2 แต่รอบนี้ไม่เหมือนเดิมนะฮะ ตอนนั้นระหว่างที่ผมเดินผ่านในห้องขังแถวหนึ่ง ผมจำได้ว่าประตูมันเปิดค้างในทุกๆบานด้วย ผมเดินผ่านโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น จนกระทั่งผมเดินย้อนกลับมา เพราะว่าผมเดินสุดทางแล้ว ประตูบานหนึ่งเนี่ยมันปิดครับ ทั้งที่ผมมั่นใจว่าไอ้ก่อนหน้านี้ที่เดินผ่านไปได้ไม่นานเนี่ย จำได้ว่ามันเปิดในทุกๆห้องนะ แล้วถ้าหากมันปิดจริงๆ ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงในการปิดครับ เพราะว่าเป็นประตูเหล็ก ลมแรงไม่มีอย่างแน่นอน เนื่องจากว่ามันเป็นกำแพงแบบหนาและทึบมากๆด้วย ไม่มีเหตุผลอะไรใดๆก็ตาม ที่ประตูหนักโดยที่ประตูเป็นเหล็กทั้งหมดจะสามารถขยับเองได้ หลังจากที่ผมเห็นประตูบานนั้น ผมก็ยืนอยู่หน้าห้องนั้นนั่นแหละครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วลองดันประตูดู ซึ่งความคิดของผมในตอนนี้มันง่ายกว่าที่คิดนะ เพราะเห็นว่ามันเป็นเหล็ก แต่ไม่คิดว่ามันจะเบาถึงขนาดนั้น และก็ไม่มีร่องรอยในการล็อก หรือว่ามีอะไรที่มันแบบผิดแปลกด้วยนะครับ ผมเลยพยายามบอกกับตัวเองว่า หรือที่เราเดินมาเมื่อกี้เป็นความสับสนของตัวเองก็ได้ ไม่แน่บางห้องอ่ะ มันอาจจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนั่นแหละ ผมอาจจะคิดไปเองครับ แต่ว่าทั้งสองเหตุการณ์มันเกิดขึ้น แล้วหายไป นี่คือเรื่องระแวงอย่างแรกที่หลังจากผมได้เข้ามา เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น จากนั้นครับผมก็เดินต่อมาแล้วก็หักมุมเนาะเปลี่ยนเส้นทางไป ผมเดินไปยันโซนที่มันโล่งกว่าทางเดินกว้างกว่า แสงแดดก็มากยิ่งขึ้น ผมคิดว่า ถ้าหากมันเป็นเรื่องของมุมอับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงสะท้อนหรือว่าโครงสร้างที่มันแคบๆ การอยู่ในพื้นที่นี้น่าจะสามารถช่วยเหลือผมได้อย่างแน่นอน เพราะทางเดินเมื่อกี้มันแคบมากๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เกี่ยวกับพื้นที่เลยครับ เพราะว่าผมได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่จากด้านหลัง ไม่ใช่จากด้านหน้านะ แต่เดินข้างๆผมเลยครับ เหมือนว่ามีใครบางคนเดินพร้อมกันในจังหวะเดียวกัน ผมก็เลยหยุดเดินเลยทีนี้ หันไปมองครับ ข้างๆของผมเลย ผมหัวใจเต้นแรงขึ้นโดยที่ผมแทบจะไม่ได้รู้ตัวด้วย ไม่ใช่เพราะตกใจนะครับ แต่เพราะความสัมพันธ์ของเสียงนั้นเนี่ย มันไม่ได้แค่เกิดขึ้น แต่มันตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของผมโดยตรง ดังนั้นเลยลองเดินอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เดินให้ช้าลงครับ เสียงฝีเท้านั้นกลับมาในจังหวะเดียวกัน อาจจะไม่ได้ดังมากที่ผมจะสามารถได้ยินแบบชัดมากพอ แต่มันใกล้พอเลยครับ จนผมรู้ได้ว่าถ้าผมหยุดเสียงเนี้ยมันก็จะหยุดตาม แต่รอบนี้ผมไม่ได้หันไปดูนะ เพราะผมรู้ว่าถ้าหันไปแล้วเนี่ยผมไม่เจออะไรอยู่แล้ว จากนั้นก็คิดกับตัวเอง สมองเราเริ่มเพี้ยนแหละ ไม่น่ามีอะไรหรอก ผมเลยเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมโดยที่ผมแทบจะไม่รู้ตัวเลยครับ เดินเร็วขึ้น หยุดให้น้อยลง และพยายามที่จะไม่อยู่พื้นที่เดิมนานมากจนเกินไป ผมคิดว่าถ้าหากผมไม่ได้ให้จังหวะสถานที่นี้ก็น่าจะไม่มีช่องที่มันจะสามารถตอบสนองผมได้ แต่ผมคิดผิดครับ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้รอจังหวะจากผมเลยนะ เพราะว่าในระหว่างที่ผมเดินอยู่นั้น ผมเดินผ่านห้องขังหนึ่งที่มันไม่มีไฟและไฟก็ไม่ควรจะติดด้วย แต่ว่าไฟดวงนั้นกลับสว่างขึ้นมาครับเฉยเลย ไฟนั้นมันไม่ได้กระพริบด้วยนะ แค่ติดขึ้นมาง่ายๆโง่ๆอย่างนั้นเลยครับ ในขณะที่ผมเดินผ่าน ผมก็หยุดมองที่แสงสว่างนั้นนะสิ ไฟนั้นมันไม่ได้กระพริบด้วยนะ และเพราะว่ามันไม่ได้มีสวิตช์ให้แตะเหมือนในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะผมมั่นใจว่ามันไม่น่ามีใครใกล้พอที่จะสามารถเปิดได้ และถ้ามีจริงๆ คนแถวนี้ไปไหนกันหมด หลังจากเห็นแบบนั้นผมก็เลยถอยมาหนึ่งก้าวครับ แสงไฟนั้นยังติดอยู่นะ ผมเดินออกห่างมาเรื่อยๆ แล้วแสงมันก็ดับลงเองต่อหน้าต่อตาผมดื้อๆแบบนั้นเลย ผมก็ยืนนิ่งสิครับคราวนี้ เพราะความคิดแรกผมไม่ได้มีเรื่องลี้ลับ ว่าสถานที่แห่งนี้มันจะมีความเกี่ยวข้อง แต่คำถามที่มันง่ายกว่านั้นคือ ถ้าหากเป็นเพราะว่าที่นี่มันคืออาคารเก่า ตึกเก่า มันก็ไม่ควรที่จะติดตอนที่ผมอยู่พอดีหรือไม่ เพราะว่ามันบังเอิญจนมากเกินไป และก็ไม่ควรดับในทันทีที่ผมเดินออกมาด้วย เอ๊ะ หรือว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ ผมเลยเริ่มรู้สึกว่า งั้นขอลองอีกทีนึงได้หรือไม่ หลังจากเดินเข้าไปในระยะที่ไฟมันดับนะครับ รอบนี้ไฟไม่ติดครับ คือไฟดับไปเลย ไม่มีการมาแต่อย่างใด ผมเลยพยายามที่จะเลี่ยงพื้นที่ที่มีระบบไฟครับ เพราะเนื่องจากว่าหากไปที่อื่นเห็นแบบนี้อีก แล้วถ้ามันเกิดขึ้นอีก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าผมจะทำตัวแบบไหนอย่างไรดี แล้วสิ่งที่ผมเริ่มรู้ในตอนนี้คือการเลี่ยง มันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรก็ได้ เนื่องจากว่าทุกช่องที่เดินเข้าไปมีไฟแทบทั้งหมดเลยครับ แล้วในตอนนั้นได้ยินเสียงอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่ใช่ชื่อของผมนะ คล้ายๆกับว่ากำลังเรียกใครบางคนอยู่ แต่เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมจับความหมายของมันไม่ได้ ส่วนเสียงนั้นเนี่ยมันดังใกล้มากๆ ใกล้จนผมสามารถรู้สึกได้ว่ามันไม่น่าใช่เสียงสะท้อนอย่างแน่นอน แต่มันอยู่ที่บริเวณด้านหลังของผมที่ตรงข้างๆ ผมเลยเอามือไปแตะที่ผนังโดยที่ผมไม่ได้รู้ตัวด้วย ผนังมันเย็นมากครับ และก็ไม่ได้มีการสั่นไหว เสียงนั้นมันไม่ได้ดังซ้ำนะ แต่มันใกล้พอที่จะทำให้ผมรู้โดยสัญชาตญาณว่าผมควรถอยออกมาได้แล้ว จนถึงตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมเริ่มกลัวจริงๆแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เห็นอะไรแบบเป็นรูปเป็นร่างนะครับ แต่ผมกลัวว่าหากทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบเนี้ยซ้ำๆเรื่อยๆ โดยที่ผมไม่สามารถหาเหตุผลจากมันได้ด้วย สิ่งที่ผมต้องการมีเพียงอย่างเดียว คือผมต้องการที่จะมาดูครับ ว่าสถานที่ที่เนี้ยเป็นยังไงบ้าง เป็นแบบไหน ก็แค่กะจะมาสำรวจเท่านั้นเอง ทุกอย่างมันก็น่าจะจบลงโดยที่ง่ายๆแบบนั้น ผมเลยตัดสินใจครับ ไหนๆก็มาแล้ว เดินไปยังโซนสุดท้าย เพราะว่าผมยังไม่ได้เข้าไปนะ ไหนๆก็มาแล้ว เอาให้มันสุดในทุกๆด้าน เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีเรื่องที่มันคาใจ หลังจากที่เดินเข้าไปโซนเนี้ยมันลึกกว่าเดิมด้วย แล้วเงียบกว่าเดิมด้วย และก็ไม่มีใครตามผมมาด้วยสักคนครับ ผมเลยเริ่มบอกกับตัวเองว่าเอาวะ แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ออกแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้เลยว่าทำไมจะต้องเดินเข้าไปในโซนนั้นนะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เจอแล้ว และถ้าหากมันมีคำตอบบางอย่าง มันน่าจะอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีอะไรทำงาน ไม่มีระบบ ไม่มีกลไกเรื่องไฟ แต่ทันทีที่ผมก้าวเข้าไป สิ่งที่ผมเห็นครับ ผมแทบจะหยุดเดินโดยที่ไม่ต้องคิดเลย นั่นคือห้องขังหนึ่งมีร่องรอยในการใช้งานใหม่ครับ เพราะว่าที่พื้นเนี่ยปกติจะต้องเป็นฝุ่น แต่ว่ากลับมีรอยเท้า ส่วนรอยเท้านั้นก็ไม่ควรที่จะสดถึงขนาดนั้นครับ เพราะว่าสถานที่นี้มันถูกทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว ผมไม่ได้เห็นใครด้วย และก็ไม่ได้ยินใครเพิ่มเติมด้วยซ้ำ แต่ร่องรอยนั้นมันมาได้ยังไง และมันใกล้จนผมรู้ตัวว่า ผมต้องออกที่นี่ตอนนี้เดี๋ยวนี้แล้วล่ะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดมันก็ได้ข้ามเส้นจากสิ่งผิดปกติมาเป็นสิ่งที่เริ่มเกี่ยวข้องกับผมโดยตรง และนั่นก็คือจุดที่ผมเริ่มเข้าใจว่าเหตุผลที่คนก่อนหน้านี้มักเข้ามาและอยู่กันได้ไม่นาน ไม่ใช่เพราะพวกเขาเห็นอะไรที่มันน่ากลัวครับ แต่เพราะพวกเขาน่าจะรู้สึกคล้ายๆกับที่ผมเป็นอยู่ณตอนนี้ต่างหาก หลังจากที่ผมรู้สึกแบบนั้น ผมเลยรีบถอยหลังครับ แล้วก็เดินออกจากโซนนั้นโดยทันที เพราะว่าผมไม่อยากให้สมองสร้างเรื่องราวอะไรแบบที่มันแปลกๆแบบเนี้ยเกิดขึ้นในหัว ผมบอกกับตัวเองว่าอาคารแห่งนี้ฝุ่นสามารถถูกรบกวนได้หลายทางมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลมครับ หรือว่าสัตว์เล็กๆน้อยๆ หรือแม้แต่เสียงสั่นสะเทือนที่สามารถออกมาจากข้างนอกเข้ามาด้วยก็ได้ ผมยึดหลักเหตุผลเอาไว้ให้แน่น เพราะมันเป็นเหตุผลที่ผมยังสามารถเดินต่อไปได้ และผมยังสามารถเกาะมันได้ แต่ยิ่งผมเดินออกมาแค่ไหน ผมยิ่งมีความรู้สึกว่าพื้นที่รอบตัวของผมมันเปลี่ยนไปโดยที่ผมไม่สามารถอธิบายได้ด้วย ทางเดินเมื่อครู่ผมจำได้ว่ามันไม่น่าจะยาวถึงขนาดนั้น แสงไฟก็น่าจะพอมีนะ ทั้งที่ผมยังอยู่ในช่วงเวลาเดิมเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ผมเริ่มรู้สึกว่าทุกทิศทุกทางที่ผมเดินมา ผมสามารถจำมันได้เป็นอย่างดี แต่ว่าสิ่งผิดปกติถัดมานั่นก็คือ พื้นที่ที่ผมคิดว่าปลอดภัยมากที่สุดนั่นคือโถงทางเดินที่โล่งและกว้างครับและมีแสงด้วย ผมกำลังเดินผ่านที่จุดนั้นและมุ่งหน้ากำลังที่จะออกไป เสียงหนึ่งมันดันดังขึ้นที่ด้านบน เสียงนั้นมันเหมือนกับของแข็งครับ ตกกระทบที่โลหะเบาๆ ครั้งเดียวเลย ผมก็เลยหยุดและเงยหน้า เพดานสูงมากนะครับ ไม่มีอะไรแขวน และก็ไม่มีเศษเหล็กอะไรหล่นลงมาด้วย แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมหยุดนิ่งนั้นก็คือ เสียงนั้นมันเกิดขึ้นในระหว่างที่ผมไม่ได้ขยับอะไรด้วยซ้ำผมเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆครับ ครั้งแรกก็เป็นเสียง ต่อมาเป็นประตู ถัดมาเป็นรอยเท้า แล้วตอนนี้เสียงจากที่สูง เหตุการณ์เหล่านี้มันไม่ได้ซ้ำกันเลย แต่ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้น มันจะเลือกในพื้นที่ที่ผมเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษ ตอนไหนก็ตามที่ผมรู้สึกเริ่มผ่อนคลาย พวกเนี้ยมันจะเข้าใกล้ผมมากขึ้นเรื่อยๆ และไม่นานครับ ผมก็ได้ยินเสียงอีกครั้ง คราวนี้มันคล้ายกับว่าเป็นเสียงผ้าเนี่ยที่มันเสียดสีกับผนัง ซึ่งเสียงมันเบานะครับ แต่มันใกล้ตัวผมอย่างมาก และอยู่ในระดับที่ผมไม่สมควรได้ยินจากในระยะของผมด้วย ตอนนี้ผมแทบจะหยุดหายใจโดยที่ไม่รู้ตัวเลยครับ เพราะว่าเสียงนั้นมันอยู่แค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะ แล้วมันก็หายไป หลังจากที่เสียงหายผมหันไปมอง ผนังเรียบครับ ไม่มีอะไรติดไม่มีอะไรทั้งสิ้น ผมเลยลองเอามือเนี่ยไปแตะดู มันเย็นครับ มันแข็ง มันก็คือกำแพงอะครับ มันไม่น่าจะมีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกได้ว่าด้านหลังกำแพงมีอะไรอยู่แน่ๆ และในตอนนั้นเอง สิ่งที่มันเกิดขึ้นอาจจะไม่ได้ต้องการให้ผมเห็นอะไรที่มันชัดๆก็ได้ แต่มันเลือกที่จะปรากฏในรูปแบบที่ผมไม่สามารถปฏิเสธได้ในทุกๆครั้งต่างหาก เพราะว่ายิ่งผมปฏิเสธ และนั่นจะทำให้ผมไม่หนีครับ เพราะว่ามันเริ่มชัดเจนมากขึ้นไปเรื่อยๆ ผมคงต้องรีบออกไปแล้วแหละครับ ดังนั้นครับหลังจากที่คิดได้ผมก็เลยเดินต่อ แต่ว่าในรอบนี้ผมเดินแบบเร็วบ้างนะ ช้าบ้าง หยุดบ้าง และเสียงในการเคลื่อนไหวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยรูปแบบต่างๆเลยครับ มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วในตอนนั้นเอง ผมเดินมากลางทางแล้วนะ ผมเริ่มคิดถึงคำพูดที่มันกำกวมก่อนหน้านี้ครับว่า คนก่อนอยู่ได้ไม่นาน ตอนนั้นตอนแรกที่ได้ยินผมคิดว่ามันอาจจะมีความน่าเบื่อก็ได้ เพราะว่าเป็นสถานที่เก่า สถานที่ร้าง ก็แค่คนไม่ใช้ หรือว่าอาจจะอึดอัดก็ได้ แต่ผมเพิ่งเข้าใจนะตอนนี้ครับว่าที่เขาอยู่ก่อนได้ไม่นานเนี่ย เรื่องนั้นมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเหตุผลข้างต้นเลย แต่เพราะมีบางสิ่งบางอย่างดีกว่า ที่เราไม่สามารถอยู่ได้จริงๆนั่นเอง และก็ในตอนนี้ครับ ผมเดินไปถึงห้องโถงหนึ่ง ซึ่งที่นี่มีแผงควบคุมไฟย่อยอยู่ด้วยนะครับ ผมเห็นมันตั้งแต่ตอนที่เข้ามาแล้ว ซึ่งกล่องอันเนี้ยมันเป็นกล่องโลหะเก่าที่มีสวิตช์ไฟเรียงกันแบบเป็นระเบียบมากๆ สวิตช์ทุกตัวอยู่ในตำแหน่งเดิม และก็ไม่มีทางที่จะถูกสลับด้วยครับ ผมกำลังเดินต่อไป เมื่อไฟในห้องขังตรงข้ามมันติดขึ้นมาเองอีกแล้วครับ ดวงเดียวไม่มีกระพริบไม่ช็อต มันสว่างพอที่ผมจะสามารถเห็นได้ ว่าตรงที่ผมกำลังจะเดินไปอยู่ตรงไหนกันแน่ หลังจากที่เห็นผมก็หยุดทันที เพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกไม่ดีนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกเกี่ยวกับไฟ แต่ผมรู้สึกเกี่ยวกับบางอย่างดีกว่า ที่มันอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้ และไฟมันควรที่จะกระพริบหรือดับไปเองนะครับ มันไม่ควรที่จะติดด้วยซ้ำ ผมเลยมองไปรอบๆ ไม่เจอเงา ไม่เจอใคร ไม่มีการเคลื่อนไหว ผมเลยตัดสินใจครับ งั้นเดินเข้าไปห้องที่มันใกล้ๆระยะห่างก่อนดีกว่า ไม่อยากเข้าไปใกล้ไฟนั้นครับ ไฟนั้นก็ยังติดอยู่นะ ผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับ และก็รอให้ไฟมันดับลงก่อน ผมจะได้เดินไป แล้วหลังจากที่ผมรอสักพัก ไฟมันก็ดับลงเฉยเลยนะครับ ไม่มีเสียงเตือน ไม่มีสัญญาณ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เหมือนว่ามันทำหน้าที่เสร็จแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เดินนะ ทิ้งระยะห่างอีกสักหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวค่อยเดิน หลังจากที่ผมดูไม่น่าเกินสัก5นาทีได้นะ ไฟมันไม่ติดอีกแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็เลยเลือกที่จะเดินต่อไปฮะ ใช่ครับ แม้ว่ามันจะเป็นที่มืด แต่ว่าแสงไฟมันก็ยังพอเข้ามาเพื่อที่ผมจะสามารถเห็นช่องทางได้อยู่ และผมก็คิดว่าหากเดินไปทางไหนก็ตาม เลี่ยงอาจจะมีเรื่องไฟเนี่ยติดมาอีกก็ได้ เพราะติดเมื่อไหร่ผมกลัวทุกทีเลย แล้วจากนั้นครับระหว่างที่คิดอยู่ผมเดินผ่านประตูเหล็กบานหนึ่งที่ผมจำได้ว่ามันเปิดไว้นะ และประตูมันก็หนักซะด้วย แต่ว่าในรอบนี้มันปิดอีกแล้วครับ และในรอบนี้ครับผมลองเหมือนรอบก่อนไปเลย ก็คือทำการผลักประตูครับ แต่ว่าประตูก่อนเนี่ยผลักเบาๆมันก็ขยับแล้ว แต่รอบนี้ไม่ขยับครับ ผมจะต้องออกแรงแบบแรงมากๆอะครับ มันถึงจะขยับ แต่มันก็ขยับเล็กๆน้อยๆ เหมือนกับว่ามันมีแรงต้านอยู่ด้วย ผมเลยตัดสินใจงั้นไม่ลองแล้ว ถอยออกมาดีกว่า ไม่ใช่เพราะตกใจนะครับ แต่เพราะว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นหรือไม่ ประตูไม่ได้ฝืด และก็ไม่มีเสียงของโลหะเนี่ยที่มันปิดด้วย ไม่มีอะไรบอกได้ว่ามันเพิ่งเกิด ผมเลยเริ่มไม่มั่นใจ แล้วในตอนนั้นก็มีความรู้สึกหนึ่งที่มาชัดขึ้นอยู่ในหัวของผมนะ อาจจะไม่ใช่ความผิดพลาดก็ได้ แต่อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันตั้งใจหรือไม่ ผมคิดได้แบบนั้นครับ ก็เลยมุ่งหน้าเดินเร็วต่อมาเลยฮะ แล้วในตอนนี้หัวของผมก็คิดว่าหากมีเสียงหรือมีอะไรก็ตามเนี่ยที่มันไม่จำเป็นที่ผมจะต้องสนใจ ผมจะพยายามไม่หันไม่หยุดและก็ไม่ดูมันด้วย แต่ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงมันมากกว่า แต่ว่ายิ่งผมหลีกเลี่ยงแค่ไหน สิ่งนั้นมันก็มีเสียงขึ้นมาพร้อมๆกันเรื่อยๆครับ คือเช่น เสียงรองเท้าฮะดังขึ้นที่ข้างๆผม เสียงที่มันเสียดสีกับผ้าครับ ดังขึ้น และก็มีเสียงเหล็กที่มันกระทบกัน ผมเริ่มมีความรู้สึกว่าพื้นที่ที่ผมอยู่มันเริ่มแคบลงไปเรื่อยๆ ทั้งที่ทางเดินมันก็เท่าเดิมไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนแสงไฟครับบางที่ก็ติดบางที่ก็ไม่ติดทั้งๆที่มันไม่ควรจะติดเองได้ตั้งแต่ต้นผมเลยเริ่มเปลี่ยนเส้นทางอีกครั้งครับคราวนี้ผมเลี่ยงไปเดินที่ทางรองเพราะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่พาผมออกไปได้เร็วมากกว่าเดิมผมจำได้ว่าทางเนี้ยไม่น่ามีอะไรเลยครับและก็เส้นนี้ไม่น่ามีระบบอะไรที่จะทำให้ผมกลัวได้อีกแต่ทันทีที่ผมก้าวเข้าไปครับมีเสียงหนึ่งดันมาจากด้านหลังผมเองมันเป็นเสียงของแข็งครับกระทบที่พื้นครั้งเดียวเท่านั้นผมได้ยินอย่างนั้นผมก็หยุดเดินสิครับเพราะผมไม่รู้ว่าข้างหลังของผมณตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ แต่ผมไม่ได้หันกลับไปมองนะเพราะผมกลัวว่าหากหันไปแล้วผมจะเจออะไรบางสิ่งบางอย่าง หลังจากผมหยุดได้แป๊บเดียวครับผมรีบเดินหน้าต่อเสียงนั้นไม่ได้ตามผมมานะแต่ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างตามผมมาจากด้านหลัง ไม่เร่งครับผมเริ่มมองที่นาฬิกาละเวลายังเดินตามปกติแต่ร่างกายของผมมีความรู้สึกว่าผมเข้ามาน่าจะยังไม่ถึงชั่วโมงแต่รู้สึกว่าร่างกายมันหนักๆแปลกๆครับและรู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยกว่าที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำทั้งๆที่แค่เดินเท่านั้นเองแล้วหลังจากที่ผมเดินโผล่ออกมาจากเส้นรองนะตอนนี้อยู่ในพื้นที่โล่งกว้างอีกแล้วครับ แล้วมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในหัวของผมโดยทันที นี่มันคือห้องที่ผมเดินผ่านไปแล้วนั่นเองครับ ผมพยายามย้อนภาพในหัวเส้นทางที่ผมเลือกเนี่ยผมจำได้ว่าเลี้ยวแต่ละครั้งผมจำได้นะแล้วทำไมผมพลาดตรงไหนผมอยู่ที่เดิมเฉยเลย ดังนั้นครับผมเลยเริ่มเดินอีกหนึ่งครั้งครับ เดินไปในเส้นทางที่ผมจำได้เป็นอย่างดีว่าก่อนเข้ามาเนี่ยผมวางแผนว่าจะเดินมาเส้นนี้เดินมาเส้นนี้แล้วไปต่อด้วยเส้นนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างผมวางแผนไว้แล้วตั้งแต่ต้นผมควบคุมสถานการณ์ไว้แล้วตั้งแต่แรกแต่ทำไมอยู่ที่เดิม แล้วผมเริ่มรู้สึกถึงคำว่าระยะห่างนะครับกับคำว่าทางออกมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะสิ่งรอบตัวของผมเสียงมันยังมาแบบไม่หยุด ใช่ครับแม้ว่าเสียงมันอาจจะไม่ได้ดังแต่มันสามารถทำให้ผมรู้สึกได้ครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่อย่างแน่นอนและถึงแม้ครับว่าผมจะเดินไปยังไงแบบไหนก็ตามในท้ายที่สุดผมก็จะมาโผล่ในห้องโถงแบบนี้เหมือนเดิม ทั้งที่ผมวางแผนไว้แล้วมันไม่ตรงกับแผนที่ผมได้วางไว้เลย จนคราวนี้ครับ ผมเริ่มกลัวที่สุดมันไม่ใช่เพราะว่า เสียงหรืออะไรต่างๆมันเข้าใกล้ผมนะครับแต่ผมเริ่มกลัวต่างหากว่าผมจะต้องอยู่ที่นี่คนเดียวโดยที่หาทางออกไม่ได้มากกว่าตอนนี้ผมเลยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อดีนะครับก็เลยหยุดอยู่ที่หน้าห้องขังห้องหนึ่ง ผมก้มไปที่พื้นครับโดยที่ไม่รู้นะว่าจะมองไปทำไมตรงนั้นฮะมันมีกลิ่นของโลหะบางๆลอยขึ้นมาเรื่อยๆ จากนั้นผมก็ไล่ดูไปเรื่อยๆครับตามผนังห้องขังมันมีรอยขีดข่วนครับเป็นเส้นสั้นๆซ้ำๆกัน จากระยะสายตาของผมเห็นได้อย่างชัดเจน แม้ว่ารอยนั้นจะไม่ลึก แต่เห็นได้อย่างแน่นอนว่ารอยเหล่านั้นคือการเอาเล็บเนี่ยไปขูดแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนนั้นผมไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเข้าไปอยู่นานนะครับ แค่ยืนอยู่ตรงนั้นเฉยๆ แล้วก็ถือไฟฉาย แล้วอยู่ดีๆครับ ในตอนนั้นเอง มีเสียงหนึ่งขยับเข้ามาใกล้ตัวผมเลยครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าเสียงนั้นมันคืออะไร แต่คล้ายๆว่าเหมือนเป็นคนเดินนั่นแหละครับ ผมเลยค่อยๆหันกลับไปในทางที่ว่างเปล่า แต่มันก็ไม่มีใครนะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันเคลื่อนไหวอยู่ด้วย แล้วผมก็รู้สึกหนาว แบบว่ามันเป็นความเย็นที่ขึ้นมาที่ด้านหลังของผมโดยทันที นั่นไม่ใช่อากาศแน่ๆ เพราะมันไม่สอดคล้องกับความคิดของผมอย่างแน่นอนครับ ผมเริ่มสังเกตเห็นสิ่งรอบตัวของชิ้นเล็กๆน้อยๆ วางอยู่ที่ขอบหน้าต่างห้องขังบ้าง มีส่วนโลหะบางอย่างที่มันไม่ควรที่จะวางไว้ในจุดที่มันไม่ควร ผมเริ่มเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างครับเข้ามาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่มันตอบสนองต่อการเคลื่อนไหว รอยเท้าที่มันสดมากเกินไป หรือว่าไฟที่มันทำงานเองได้ ผมยังคิดว่าถ้ามีคนอยู่ที่นี่จริงๆ ผมเริ่มมั่นใจว่าอาจจะไม่ใช่ผมคนเดียวก็ได้ที่เคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้ แล้วเสียงนั้นครับมันดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันใกล้ผมมาเรื่อยๆ กับอากาศที่มันเย็นตามมาติดๆ ผมหันกลับไปอย่างรวดเร็วครับ ในทางเดินที่มันว่างเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลย ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าการเห็นหรือไม่เห็นไม่น่าใช่ประเด็นแล้วครับ ผมเลยถอยออกมาจากโซนนั้นอย่างช้าๆ แล้วก็ไม่หันหลังกลับไปมองด้วย โดยในคราวนี้ครับ ผมเดินโดยที่ผมไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ผมคิดในหัวเพียงแค่อย่างเดียว ผมจะกลับบ้านครับ จากนั้นก็มองที่ขาของตัวเองเท่านั้น คือมองที่เท้าแล้วเดินเรื่อยๆ เปิดไฟฉายแล้วเดินเรื่อยๆ ไม่มองข้างซ้ายหรือขวาด้วยครับ เดินแบบไม่มีแบบแผนนะครับ แล้วก็เดินอยู่แบบนั้น แต่ผมไม่รู้นะครับว่าเดินนานแค่ไหน กี่นาที เดินเรื่อยๆแบบนั้น โดยที่เอาสติอยู่กับตัวเองให้มากที่สุด และไม่สนใจเสียงรอบข้างครับ จนเดินมาได้สักระยะหนึ่ง ผมรู้สึกตัวอีกที มีเสียงบรรยากาศจากข้างนอกมันผ่านมาที่หูของผมครับ และผมก็ออกมาได้เฉยเลย โดยที่ผมสงสัยเป็นอย่างมาก แล้วก่อนหน้านี้ ผมเดินตามเส้นทางทำไมถึงไม่ออก แต่ว่าในตอนที่ผมเดินแบบไม่ได้คิดอะไร ถึงออกมาได้เองแบบนี้แหละครับ หลังจากที่ผมออกมาแล้วนะ ผมไม่คิดถึงมันอีกเลย เพราะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะจบลงแล้วล่ะ ผมก็กลับไปใช้ชีวิตโดยตามปกติครับ แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องคาใจผมอยู่ดี ดังนั้นผมเลยเริ่มไปหาข้อมูล โดยที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจสืบถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าไม่อยากเปิดแผลของตัวเองขึ้นมาใหม่ และมันก็เริ่มจากเรื่องเล็กๆครับ อย่างเช่นการค้นชื่อในสถานที่เอกสารข่าวท้องถิ่น หรือว่ากระทู้ที่คนไม่ค่อยเข้าไปอ่านกันแล้ว ซึ่งผมไม่ได้มองหาเรื่องผีหรือว่าวิญญาณ หรือว่าเรื่องที่เหนือธรรมชาติด้วยนะครับ ผมแค่อยากรู้ว่าสถานที่เนี้ยข้อมูลน่ะเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตรงกัน บางแหล่งก็บอกว่าปิด บางแหล่งก็บอกว่ายังใช้งานอยู่ บางแหล่งไม่อยากพูดถึงมันเลย ดังนั้นผมเลยเริ่มจากเรื่องเล่าครับ ที่ไม่มีรูปไม่มีหลักฐาน และก็ไม่มีใครยืนยันได้ด้วย หลังจากที่เข้าไปหลายๆคนมักบอกตรงกันว่าอึดอัด เข้าแล้วอยู่ได้เพียงแป๊บเดียวก็ต้องออกมา ซึ่งคำอธิบายของผู้คนเหล่านั้นค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับที่ผมได้เจอ หลังจากที่ผมหาข้อมูลเสร็จครับ ผมก็เลยปิดทุกอย่างลง และก็เพิ่งจะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมเจอไม่ใช่เพียงแค่ผมเพียงลำพังเท่านั้นครับ และถ้าหากในตอนนี้คุณอยากทราบว่าที่นี่คือสถานที่ไหนกันแน่ ผมอยากบอกว่ามันคือคุกครับ ที่ตั้งอยู่ในฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา มันคือคุกใหญ่ครับ ที่มันถูกสร้างไว้ตั้งแต่ทศวรรษที่ 19 และถูกพูดบ่อยมากๆในประวัติศาสตร์ของเรือนจำ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสถานที่ของแนวคิดว่าการขังเดี่ยวกลายเป็นระบบแบบจริงจังด้วยครับ เพราะว่าห้องขังของที่นี่ถูกออกแบบมาให้โดนขังเดี่ยวอยู่เงียบๆตัดขาดจากคนอื่นแทบทั้งหมดเลย และก็ไม่ใช่แค่การขังเท่านั้นนะครับ แต่เพื่อให้คนคนนั้นเนี่ยอยู่กับตัวเองจนแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ถึงแม้ว่าคุกแห่งนี้จะเลิกใช้ไปนานมากแล้วก็ตาม และมันกลายเป็นสถานที่ที่คนพูดถึงในฐานะคุกเก่าตามประวัติศาสตร์ และนี่ครับคือจุดที่ทำให้คนส่วนใหญ่สับสนนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่คุกที่สามารถใช้งานได้แล้ว แต่ก็ไม่ใช่ซากที่ถูกทิ้งให้พังเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าสภาพโครงสร้างของมันยังดีอยู่เลย ยังไม่ได้พังทลายลงมา เพราะเนื่องจากว่าผนังที่หนาทางเดินที่ยาว แถมยังเป็นประตูเหล็กอีกด้วย กับห้องขังเล็กๆที่เรียงกันเป็นระเบียบ ทุกอย่างยังอยู่ในตำแหน่งของมันที่ควรจะอยู่ และนั่นคือเหตุผลที่ผมเข้าไปครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมกำลังเข้าไปในสถานที่ร้างธรรมดา แต่เหมือนกับว่าเดินเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่งที่ประวัติศาสตร์ของมนุษย์เคยใช้งานที่นี่อยู่จริงๆ ส่วนสิ่งที่ผมเจอในวันนั้น ผมยังไม่รู้เลยว่าควรเรียกมันว่าอะไรดี เรื่องนี้ผมรู้เพียงแค่ว่ามันทำให้ผมนึกถึงสิ่งเดียวกันกับคนจำนวนมากที่เคยพูดถึงสถานที่นี้มาโดยตลอด คือคุณเข้าไปได้ คุณก็ออกมาได้ด้วย แต่คุณจะต้องแบกบางสิ่งบางอย่างออกมากับคุณด้วยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่คุกร้างเท่านั้น